ขนมครกมีน้ำจิ้ม เดี๋ยวไปรีวิว เอ้า อะไรวะเนี่ย มีข้าวโพด มี
อร่อย
เอี่ยงวะ
ก็ขอมา
โมโหกันแต่ที่สำคัญมีน้ำจิ้มไง ก็เลยสงสัย
จะมีมานั่งชิมกับลุงติ๊กไหม
ซื้อมาชิมก็
ลองดู
แถวนี้แหละนี่เลย
พี่ติ๊กบ้านเราทั้งขีดหนึ่งอ่ะเขาชั่งแบบขีดหนึ่งจริงๆนะไม่แกไม่ชั่ง ชิ้นหนึ่งเลยดู น่าจะเกินขีดอ่ะ
อร่อย อารมณ์เหมือนทอด
เออกะเอา
มันยังกรอบอยู่
ใช่ลองชิมดู
แล้วก็มี
จะมีอะไรจะมีอะไร
หม่ำหม่ำเยี่ยงวะ
เออทำไมมันสีน่ากลัวจังเลย
ทดลอง
ข้าวเหนียวไหมคะ กับหมูเอาไหมคะ ขนมครกไหมคะ
เป็นแบบนั้น
อันนี้ไม่ละค่ะ
อร่อย เดี๋ยวจบคลิปก่อน